ชายคนหนึ่งโรยแป้งให้ทั่วพื้น แล้วเขาก็เหยียบลงไปสร้างรอยเท้าสองขนาดที่แตกต่างกัน และเหตุผลที่เขาทำแบบนี้ กลับกลายเป็นเพื่อทำให้ยักษ์ย้ายสูงห้าเมตรสับสน อย่างไรก็ตามเมื่อยักษ์ย้ายกลับมาที่บ้าน กลับไม่พบความผิดปกติใด ฮ่าฮ่าขณะที่เขากำลังใช้ถ้วยเตรียมรับน้ำ ฉากแปลกประหลาดเกิดขึ้นอย่างกระทันหัน ถึงแม้จะมีเสียงน้ำไหลจากก๊อกน้ำ แต่กลับไม่มีหยดน้ำไหลออกมาเลย สิ่งที่แปลกประหลาดยิ่งกว่านั้นคือ ยักษ์ย้ายยังยกถ้วยขึ้นแล้วดื่มอย่างกระหายใน จนกระทั่งดื่มน้ำหมดแล้ว เขาจึงสังเกตเห็นอย่างกระทันหัน ที่พื้นหน้าประตูมีรอยเท้าปรากฏขึ้น ตระหนักว่ามีผู้บุกรุกเข้ามาในบ้าน ยักษ์ย้ายรีบกระโดดผ่านหน้าต่างออกไป ตามรอยเท้าไป ยักษ์ย้ายเดินเข้าไปในกับดักโดยไม่รู้ตัว สองคนที่ซ่อนอยู่ในบ้าน รีบกระโดดลงจากคาน และวิ่งไปยังที่ทำงานของยักษ์ย้าย แต่เมื่อพวกเขามาถึงที่เกิดเหตุ กลับต้องตะลึงกับภาพตรงหน้า เพราะที่นี่ไม่มีแหล่งน้ำเลย แต่กลับได้ยินเสียงน้ำไหลชัดเจน และที่ประตูน้ำก็มีทองไหลออกมาไม่หยุด นี่ทำให้เพื่อนข้างๆดีใจมาก แต่เขาเพิ่งจะเตรียมตัวไปตรวจสอบทองด้านใน ก็ถูกเฉียงเกอจับไว้ได้ จากนั้นเขาได้หยิบไม้แผ่นหนึ่งยื่นเข้าไปในอ่างน้ำ ต่อมาเกิดเหตุการณ์ที่น่ากลัวขึ้น ไม้ที่ยื่นเข้าไปในอ่างน้ำถูกหักกลางทันที แล้วทั้งหมดนี้เกิดอะไรขึ้นกันแน่ แท้จริงแล้วเมื่อไม่กี่วันก่อน นักวิทยาศาสตร์ได้ค้นพบหลุมใหญ่ที่ใต้ทะเลโดยบังเอิญ กำลังดูดซึมทะเลอย่างบ้าคลั่ง ถ้าต่อไปแบบนี้ ภายในไม่ถึงหนึ่งสัปดาห์ น้ำทะเลบนโลกจะหายไปหมด ดังนั้น พวกเขาจึงจัดการให้เฉียงเกอสองคนไปดำลงไปใต้ทะเลตรวจสอบ แต่เมื่อทั้งสองคนโผล่ขึ้นมาจากปากหลุม พวกเขาพบว่าข้างบนคือบ่อที่แห้งเหือด เมื่อพวกเขาปีนออกจากปากบ่อ จึงพบว่าตนเองได้มาอยู่ในโลกใหม่ที่ไม่เคยเห็น อย่างไรก็ตามสิ่งที่ทำให้เฉียงเกอสงสัยคือ ที่นี่กลับแห้งแล้งมาก แต่ใต้เท้ามีแม่น้ำที่มองไม่เห็น เพียงแค่ยื่นมือออกไปก็สามารถสัมผัสการไหลของน้ำได้ เพื่อที่จะหยุดโศกนาฏการสูญพันธุ์ของสิ่งมีชีวิตบนโลก พวกเขาจำเป็นต้องหาจุดเริ่มต้นของแหล่งน้ำโดยเร็ว ในไม่ช้าพวกเขาก็พบกับบ้านหลังเล็ก เพราะไม่สามารถแน่ใจได้ว่าผู้เป็นเจ้าของบ้านนั้นเป็นมิตรหรือไม่ ดังนั้นพวกเขาจึงวางกับดักไว้ในบ้าน และทันใดนั้นก็เกิดเหตุการณ์ตามที่กล่าวมาในตอนต้น เมื่อได้ล่อลวงยักษ์ย้ายออกไปแล้ว ทั้งสองรีบวิ่งไปยังถังน้ำในบ่อของกันและกัน ฟังเสียงน้ำไหลเชี่ยวด้านใน ชัดเจนว่าน้ำทะเลบนโลกไหลออกมาจากที่นี่ เพียงแค่ปิดประตูน้ำให้ทันเวลา ก็จะทำให้วิกฤตน้ำทะเลไหลออกหมดไป แต่ในขณะนั้นเพื่อนร่วมงานกลับถูกแร่ทองดึงดูดอย่างเต็มที่ ไม่เพียงแค่ลืมหน้าที่ของพวกเขา แต่ยังนำถุงผ้ามายึดแหล่งทองคำ เดิมทีคิดว่าเมื่อบรรจุเสร็จแล้วเขาจะมาช่วย ผลคือเขากลับถือทองคำแล้วออกไปคนเดียว ด้วยความไม่มีทางเลือกเฉียงเกอจึงต้องใช้พลังทั้งหมดที่มี ออกแรงอย่างเต็มที่หมุนประตูน้ำ ไม่คาดคิดว่าประตูน้ำจะติดอยู่ด้วยทองคำก้อนใหญ่ ถึงแม้เขาจะใช้พลังทั้งหมดก็ไม่มีประโยชน์ ในขณะที่เฉียงเกอกำลังเตรียมหาทางออก เขาก็ได้ยินข่าวว่ายักษ์ย้ายผู้ถูกหลอกได้มาถึงที่นี่ โดยไม่พูดอะไรเขาก็โยนเฉียงเกอออกไปไกลกว่าแปด เมตร เฉียงเกอรีบอธิบายเหตุผลที่มาที่นี่ให้กับฝ่ายตรงข้าม สาเหตุที่มา และยักษ์ย้ายได้ฟังแล้วก็รู้ตัวถึงความผิดพลาดของตน ไม่คิดว่าตนเองทำเพื่อเก็บทองคำ จะดูดน้ำจากโลกไป ถึงกับทำให้สิ่งมีชีวิตในทะเลจำนวนมากสูญพันธุ์ เพื่อหลีกเลี่ยงโศกนาฏกรรมที่จะเกิดขึ้น ยักษ์ย้ายจึงตัดสินใจทันทีที่จะปิดประตูน้ำร่วมกับเฉียงเกอ อย่างไรก็ตามในตอนนี้ประตูระบายน้ำถูกก้อนทองคำขัดขวางไว้อย่างแน่นหนา ยังไม่มีทางเลือกเฉียงเกอจึงต้องเสี่ยงชีวิตกระโดดลงไปในรางน้ำโชคดีที่เขาใช้พลังของตัวละครหลักในที่สุดก็เอาก้อนทองคำที่ติดอยู่ข้างในออกมาได้สุดท้ายด้วยความพยายามของทั้งสองคนก็ปิดประตูระบายน้ำได้อย่างรวดเร็ววิกฤตใหญ่ของมนุษยชาติก็ได้รับการแก้ไขในที่สุด